ร้อนผมร้อนขอขออภัยด้วยนะใครที่ไม่ชอบการเล่นเร็วๆอย่างนี้นะผมนะแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นตามนะผมดูเพื่อความบันเทิงนะฮะแต่ผมร้อนจัดเลยครับผม <laughs> ร้อนจะจัดเลยครับผมคูณสิบไม่เข้าอีกแล้วนะเปิดแรกชอบไม่เข้าตลอดเลย กล้วยสวย สวยคูณสิบห้ามาแล้ว สวยสวย เป็นคูณยี่สิบตอนนี้อู้ อู้ คืนทุนเลยหรือเปล่าเปิดนี้ ปึ๊บสามหมื่นสองคืนทุนกำไรด้วยนะผู้ชม โอ้ยกว่าจะตามทันนะ อืมพระเจ้าช่วยกล้วยเผา สามหมื่นสองไปครับผมไปกันต่อที่เหลือคือกำไรนะผมนะ ที่เหลือคือกำไรโอ้โหคูณเพียบเลยไม่เข้า โอ้ยเปิดเปิดฟรีรัวๆเลยท่านผู้ชม พอที่เหลือกำไรของเรานะ เปิดฟรีรัวๆเลยนะฮะ กล้วยขอตัวคูณหน่อย ตัวคูณหน่อย คูณสี่ โอ้ท่านผู้ชมเดือดจริงนะคลิปนี้ก็ ถ้ามันเร็วเกินก็ขออภัยนะผมนะเหลือ อ่ะคูณสี่คูณเป็นคูณหก อุ้ยคูณหกอุ้ยสิบสอง สิบสองบวกหกสิบแปดนะท่านผู้ชม คูณสิบแปดแต่หกร้อยกว่าบาทเองฮะ ก็โอเคกำไรครับหมื่นสอง ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชม มาครับผมนะมาครับผม ข้ามไปเลยกันครับผม เอาเมาส์หายกรึบหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เหลืออีกรอบหนึ่งครับผม โอ้โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอดีกว่าผมนะกำไรหมื่นหมื่นเจ็ดเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมนะก็เตือนไว้ก่อนนะผมนะอย่ามาเล่นตามกันอย่างนี้ด้วยผมนะมัน